Say hi สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับเมย์แล้วก็เกม Cabal M เหมือนเดิมนะเอาวันนี้ถึงเวลานะคะ ประกาศผลกิจกรรมแล้วนะ คนร่วมกิจกรรมน้อยมากเลยนะรอบนี้นะอ่ะแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเรามีผู้โชคดีอยู่นะคะ ถึงจะไม่ถึงสิบคนแต่เราก็จะแจกนะอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องสุ่มแล้วนะอามาเลยนะคะ คนแรกคุณสุวรรณนะคะอ่าไม่รู้อ่านถูกไหมนะ ของน้อยกับดันที่หน้าฟาร์ม แล้วก็พอฟาร์มได้ใน patch ปัจจุบันนะ อันนี้ถึงจะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แต่ แต่เป็นผู้เล่นเก่าก็อยากรู้นะนะคะ <laughs> อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมอ่า โอเคนะ อ่า เราไปกันต่อนะคะ คนต่อไปคุณปรีชาทำคลิปแนวทางการลงรัน ดี วาย นะ อ่า อยากลงอยู่เหมือนกันนะคะ ดี วาย นะ แต่ว่า จี แอล ตอนนี้นะคะ มันก็ยังไม่ไหวเนาะ โอเค คนที่สามคุณเป๊ะนะคะ บอกว่าอยากให้ทำคลิปวิธีการหา M อย่างง่ายๆ และคุ้มค่านะคะ อันนี้แนะนำได้เลยนะ ดันธาตุนะคะ ใบดันคงที่อยู่แล้วนะ ซื้อจาก เอ็น พี ซี นะคะ ห้าแสน ยังไงเราก็ได้กำไรอ่ะ หินหนึ่งก้อนหนึ่ง M หินธาตุอ่ะหนึ่งก้อนหนึ่ง M อยู่แล้วนะคะ ลงไปรอบหนึ่งตกหินก้อนเดียวก็กำไรห้าแสนนะ อันนี้ได้แน่นอนคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ถ้าอยากจะลงแนะนำหาคนต่อไป อ่ะคุณทัศเทพนะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับดันหน้าฟาร์มอ่ะเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวจะจะต้องทำแน่ๆเลยนะคะ คลิปรวมดันหน้าฟาร์มอ่ะ อ่ะแต่ถ้าใครรีบนะคะ ช่อง mr หนึ่งเจ็ดเก้า ไปดูได้ก่อนนะ ใครรีบ โอเค คนต่อไปนะคะ คุณวิชิตชัยนะคะทำคลิปบวกสิบห้าแล้วก็เทคนิคการตีบวกอ่าอันนี้คือ มันยังไม่ได้นะคะ <laughs> เรทตีมันยังมันยังรวนอยู่นะ มันยังมั่วๆอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้นะคลิปนี้นะคะ โอเค คนต่อไปคุณเอ็มนะคะทำคลิปแนวทางการเก็บเวล อ่ะ มือใหม่เหรอ หรือว่าเพิ่งย้ายเซิร์ฟ มันต้องอยู่ที่ว่าคุณเล่นสายอะไรด้วยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณโยจิทำคลิปแนวลงวอลหน่อยครับ อ่า อันที่จริงคือตั้งแต่เล่นมาก็ไม่เคยลงเหมือนกันนะคะ สงสัยต้องไปลองนะ ต้องเอาเจลไปลองสักหน่อยแล้วแหละ ค่ะ ก็เป็นอันครบนะคะ คอมเมนต์ที่มีทั้งหมดนะ แม่ก็แจกหมดทุกคนเลยนะคะ เจ็ดคอมเมนต์นะ อ่ะ วิธีการนะคะ วิธีการที่จะยืนยันตัวตนของตัวเอง เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดนะคะ หน้าช่องของตัวเองขึ้นมานะ หน้าช่องที่เอามาคอมเมนต์นะคะ เพื่อยืนยันนะ ติดต่อมาทาง inbox ของเพจ sayhimeili นะคะ อ่ะ เมย์ก็จะส่งโค้ดไปให้ทางแชททางข้อความนะคะ อ่า นี่คือรายชื่อทั้งหมดนะนะคะ ขึ้นย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ให้มาติดต่อรับของนะ ภายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ ให้เวลา สาม วันนะ อ่ะ รีบๆมารับกันนะคะ เจ็ด คนนะ โอเค ส่วนที่เหลืออีก สาม โค้ดนี้เดี๋ยวเมย์จะแจกลูกกิวรีเมนแล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้แอด mr179 ไปแจกต่อนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ คลิปหน้าคาบาวน่าจะเป็นคลิปกิจกรรมอีกแหละ อ่ะ spoil ไว้ก่อนละนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นคลิปกิจกรรมแต่ก็ติดตามกันด้วยนะ ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เมย์ก็ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ